ว่าสี่โมงปลายสามโมงปลาย
อยากภาวนา
พี่ตาลนั่งก็ได้ ตาลน้องใหม่หน้าห้อง
เป็นไงอาจารย์ จากความรู้ที่ได้คราวที่แล้ว
ครับผมก็เอาไปทำก็ อ่า เดี๋ยวนี้จิตมันจิตมัน อยู่ แต่เดี๋ยวนั่งส่วนใหญ่ก็ เพราะมันจ่ออยู่ครับเสร็จแล้วอะไรมันก็ตก
อืม จิตจิตมันจะอยู่ข้างในแล้วมันจะไม่ออกข้างนอก
ครับ
แต่คราวที่แล้วสอนไปนะ เราจะเห็นว่าที่เราเห็น หรือจิตมันเข้าใจอะไรมันยังเป็นภาพแค่สองมิติ มันเป็นภาพแค่สองมิติ นี้ มันจะเพิ่มเป็นสามมิตินี่ก็คือจักรวาลนี่มันสามมิติหมดเลย เราก็อยู่ในภาพสามมิติการเห็นสองมิตินั้นมิติที่สามคือแกนแซดเนี่ย มันยังซ่อนตัวอยู่ เพราะฉะนั้น กองรูปที่เราจะเห็นเป็นอนัตตามันยังเห็นไม่ชัด นะมันยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่เป็นแกนแซดมันไม่ไม่ยืดออกมา เป็นภาพสามมิติมันเป็นภาพแบน เป็นเป็นภาพเฉยๆ มันเป็นความรู้สึกแบบเป็นมวลใหญ่ นั้นกองรูปมันจึงเป็นอนัตตาบน ฐานความคิดยังไม่เป็น ความเป็นจริงที่สัมผัส เราก็จะทำให้ ทานทานตัวเดียวเนี่ยให้เป็นเมตตาอัปปมาณยาทุกอย่าง ทานที่เราทำ แล้วก็ให้ออกมาเป็นจาคะ พอเราฝึกฝนทาน ให้เป็นเมตตาอัปปมาณยาและให้เป็นจาคะเนี่ย ปรากฏว่ามันจะเกิดรูปภาพสามมิติเกิดขึ้น มันจะกว้างยาวแล้วมีภาพเชิงนูนเกิด พอเกิดขึ้น เราก็พิจารณาอย่างเดิมนั่นแหละในเชิงนูน มันก็จะเห็นรูปทั้งหมด เป็นอนัตตา รูปทั้งหมดเป็นอิทัปปัจจยตาก็จะเห็น รูปทั้งหมด มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเราก็เห็น ในมิติที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ รูปทั้งหมดมันเป็นไปตามกฎแห่งกรรม รูปทั้งหมด มันเป็นตามโลกธรรม มันเสื่อมตามโลกธรรม เนี่ยพอเราเห็น เห็นหมดทั้งมิติทั้งหมดแล้วเนี่ย ปรากฏว่าใจเนี่ยมันจะโล่งไปหมด นะก็ลองทำดูมันจะสัมผัสได้ด้วย การผัสสะใน ที่ได้ ต้องภาคปฏิบัติอย่างเดียว ตรงนี้แหละที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ความสิวิไลทางปัญญาให้กันไม่ได้ เราเห็นภาพตรงนี้ เมื่อเราเห็นกองรูปทั้งหมด เป็น อนัตตาได้แล้วตอนนี้ เพราะฉะนั้นความกองรูปเป็นโลกธรรมก็ไม่มีมุมไหนให้ซ่อน กองรูปต่างๆ การที่จะเอามาเปรียบเทียบมันก็ไม่ทำแล้วเพราะว่ามุมมองมันเห็นหมด และการเสี่ยงของกองรูปสี่ประการมันจะ คล่องแคล่วคือหนึ่งเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา สองเป็นอิทัปปัจจยตา สามเป็นไปตามโลกธรรม สี่เป็นไปตามกรรม นะมันหมดทุกมุมละเป็นภาพสามมิติหมด มันก็จะว่าง ต่อไปก็ไป อยู่ตรงอารมณ์ โทสะกราคะ ถ้าโทสะกราคะก็คือการ ที่เรายังจับกองรูปออกมาเป็นปฏิฆะ ก็มันก็จะเห็นภาพที่ ความเป็นจริงทั้งหมด นะโทสะก็จะวาง คือเข้าใจไปหมด ส่วนราคะ เมื่อเราไม่ดำริทั้งสามมิติมันจะว่าง ต่อไปจิตตะ ก็คือใช้ไม่เปรียบเทียบ ไม่เทียบกับคนข้างๆแล้วไม่เทียบกับกาลเวลา เมื่อมันไม่เทียบเนี่ยโลกธรรมมันก็จะหาย แล้วก็ถ้ายังมีจิตอยู่ก็ช้อนล่างตลอด ด้วยวิมังสา จิตมันจะบางจนกระทั่งเหลือซาก เข้าใจนะอาจารย์ นะเหลือซากเนี่ย ซากเนี่ย เอ่อเราหาแทบตายแล้วเพราะต้องแบกซากหลวงตาเรียกว่าไอ้ผีดิบเนี่ย แบกไว้นานมากเลยเป็นปี ไม่รู้จะเอามันออกยังไง จนกระทั่งไปเจอ คำสอนที่เราก็เอามาปฏิบัติแล้วแต่เราตีโจทย์ไม่ไม่หมด คืนสุขให้กับทุกข์ สุขมาอยู่ตรงไหน ปรากฏว่าเรามาอยู่ที่อารมณ์ที่เป็น มรรคตอนนี้มรรคเราจะเป็นภาพสามมิติแล้ว เป็นอิ่มเอิบเบิกบานสบาย มรรคเนี่ยจะอยู่อย่างสบายอยู่อย่างหมดจด นะมรรคจะอยู่อย่างหมดจด เป็นลักษณะภาพสามมิติคือเห็นทุกมุมทุกซอก หลวงตาใช้คำว่าทุกมุมทุกซอกเอ๊ะสมัยก่อนเราก็นั่งฟัง ทุกซอกทุกมุมทุกมุมทุกซอก เอ๊ะมันคืออะไรอ๋อมันเห็นทุกมุมของมิติต่างๆคือสามมิตินี่ เราเห็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ย เราออกไปนอก <laughs> เดี๋ยวกลับไม่เจอ <laughs> เออ เนี่ยพอพอ วิมังสามันมันรอบหมด ใจมันก็จะว่างเหลือซาก ซากตรงเนี้ย เราก็พิจารณาไปตรงนี้แล้วยังมีซากอยู่ จะดับซากได้ยังไง ก็ซากตัวนี้มันก็เหมือนฟองน้ำ ที่มันดูดซับน้ำอยู่ แล้วเราก็รีดน้ำออกด้วยวิมังสา จนแห้งเป็นฟองน้ำ มันก็เลยเหลือซาก ไอ้ตรงที่เหลือซากนี่ไม่รู้จะทำลายซากยังไง ซากคืออะไร คือขันธ์ล้วนๆขันธ์ห้านั่นเอง นั่นเป็นซาก เพราะอุปทานขันธ์ห้าเราวางด้วย ตรงที่ วางโทสะกราคะ ด้วยศรัทธาวิริยะ ศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญาคืออินทรีย์ห้าพละห้า ตรงนั้นวางตรงนั้นมันวางอุปทานขันธ์ห้าด้วยพอไม่ดำริปั๊บ พอเราไม่ดำริ เห็นไหมสัญญามันเวทสัญญาอุปทานมันดับ สังขารอุปทานมันดับเวทนาอุปทานมันดับ ตัณหาดับ วิญญาณอุปทานดับไม่ปรุง เพราะไม่ดำริมันจะกลายอยู่แค่ผัสสะผัสสะ นะฝึกให้ดีจริงอุปทานขันธ์ห้ามันดับตรงไม่ดำริ ตรงใช้อินทรีย์ห้าพละห้า จากตรงนั้นมา พอ ออกมาตรงที่ ชั้นดวงจิตคือดับอารมณ์หมดแล้วอารมณ์เนี่ย เกิดจากอุปทานทั้งสิ้น เมื่อตัดหมดแล้วแต่นี้มันจะเหลือแต่ ความเข้าใจในจิต จิตตะ ตรงนี้แหละที่มันต้องดับไม่เปรียบเทียบเพราะเป็นตัวที่ทำให้จิตพอกหนาขึ้น พอพอกหนาขึ้นมันก็กลับเนี่ยไปทำให้เกิดมีอารมณ์แปรปรวนออกมาได้อีก ทั้งๆที่มีความรู้อยู่ก็ยังเผลอหลงมันได้ นั้นไอ้จิตตะเนี่ยทำให้มันแห้งจนกระทั่ง มันเป็นเหมือนฟองน้ำ ไอ้ฟองน้ำไม่ทำลายเจอ เจอบรรยากาศเจอสิ่งแวดล้อมที่เป็นผัสสะมันก็เริ่มผีดิบก็เริ่มฟื้นขึ้นมาได้ ไอ้ไอ้ตัว เจตสิกนี่แหละไอ้ตัวเนี้ยตัวฟองน้ำเนี่ยก็คือเจตสิกก็คือขันธ์ห้า ขันธ์ล้วนๆ ขันธ์ล้วนๆเนี่ยมาวางก็ตอนที่พระพุทธเจ้าสอน ในคีรีมโนนสูตร คืนสุขให้กับทุกข์ แล้วเรามาดูสุขแล้วเกิดขึ้นตอนไหนไม่ใช่ตอนที่เรามีชีวิตณปัจจุบันแล้วเราสุขสุขอย่างนี้ไม่พอ เราต้องดูในชีวิตประจำวันเราเนี่ย นั่งๆแล้วมันจะมีอารมณ์เยือกเย็นเกิดขึ้นมา เป็นเรื่องเก่าที่เราผ่านมาแล้วแหละแล้วเราภาคภูมิใจในสิ่งนั้น มันจะเหมือนกับมีน้ำหวานๆหลุดมาจากหัวใจเลย ซึ่งเราก็จะเห็นว่า สิ่งนั้นแหละมันจะออกมาหนุนให้เราเนี่ยมีสังขารณปัจจุบันที่จะอยากจะเข้าไปหาจุดนั้น ก็พร่ำบ่น แต่ไอ้เรื่องพวกนี้ตลอดเวลาเราจะเห็นคนมีอายุคนกะคนแก่คนอะไรพูดแต่เรื่องเก่าๆคือไอ้เรื่องที่ ได้ประสบความสำเร็จลึกๆ พวกเขานึกถึงเขาก็หัวใจเต้นจู้ มีความสุข เป็นแบบนี้แล้วเขาก็ไม่รู้ตัว ว่าทำไมเขาต้องพูดเรื่องเก่าแล้วก็บอกอุ้ยซ้ำซากคนรุ่นใหม่มาก็จะรำคาญคนรุ่นรุ่นเก่า แต่คนรุ่นเก่ากำลังเพ้อฝันสิ่งที่ตัวเองมีประสบการณ์มาแล้วนึกถึงเมื่อไหร่ก็ชื่นหัวใจ ตรงเนี้ยนี่คือสัญญาขันธ์นี่คือสุข และปัจจุบันของคนที่หมดภาระอย่างอื่นแล้วเรียกว่าคนผู้เฒ่าหรือคน ที่ไม่ไม่ตะกายคิดอะไรแต่จิตมันไม่อยู่กับปัจจุบันอย่างแน่นหนา มันจะ refer เข้าไปหาความสำเร็จที่เกิดขึ้นแล้วทุกทีอะ นั่งๆเนี่ยมันจะนึกย้อนไปตรงนั้นทุกที ไอ้นี่คือสังขาร ไอ้นี่คือแล้วมันไปไม่ถึงมันก็ทุกข์ณปัจจุบันก็เลยทำให้หงุดหงิดมันเข้าไม่ถึงไอ้จุดที่มีความเพ้อฝันอยู่อะ นี่คือสังขารขันธ์ ซึ่งทำให้ทุกข์ เมื่อเราจับสุขได้จับทุกข์ได้พระพุทธเจ้าบอกสุขมันก็ผ่านไปแล้วจบไปแล้ว ทุกข์มันก็ไม่มีอยู่จริง ที่เราเพ้อฝันจะเข้าไปมันไม่มีอยู่จริงแล้วนะปัจจุบัน งั้นสุขกับทุกข์มันเลยอยู่สถานะเดียวกันคืนสุขให้กับทุกข์ มันก็เลยว่าง นี่คือสัญญา สังขารดับ เวทนาก็เลยดับ ว่าง เมื่อเวทนาว่าง ตัณหาก็เลยไม่กระเพื่อม เมื่อเวทนาว่างตัณหาก็ไม่กระเพื่อมเมื่อตัณหาไม่กระเพื่อม ใจก็ไม่หวั่นไหว พระพุทธองค์ก็ให้คืนใจให้กับตัณหาเพราะมันอยู่ในสถานะไม่กระเพื่อมเหมือนกันเท่ากัน มันก็เลย ตกลงสัญญาสังขารเวทนา ใจนี่คือวิญญาณ มันก็จะว่างหมด แต่ตรงนี้จะทำได้ต้อง ไอ้ตัวรูปต้องเป็นอนัตตาต้องเห็นสามมิติที่ตัวรูปก่อน ที่เราต้องไปทำกองรูป ให้เห็นแก่นแท้คือเมตตาอัปปมาณญา กับจาคะต้องออกมาตรงนั้นก่อน มันก็จะสามารถมาทำตรงนี้ได้ เห็นภาพสามมิติตรงนี้ เมื่อเมื่อตัวขันธ์ห้าดับ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าอัพยากิจก็เข้ามารับ นี่คือความเป็นพระอรหันต์เกิดแล้ว อันนี้คือเดินตาม พระอภิธรรม รูป นาม จิต เจตสิก นิพพาน คือเอาที่เราภาวนาทั้งหมดมาสรุปเข้าพระอภิธรรม รูป นาม จิต เจตสิก นิพพาน นะนี่แหละมันก็การเดินธรรมก็มาถึงตรงนี้แต่ตรงที่รูปนามจิตเจตสิกนิพพาน อยู่ในองค์ภาวนาอย่างเดียว อยู่ในข้างในหมด เพราะฉะนั้นตรง จะเห็นว่าเมตตาอัปปมาณญา กับจาคะต้องเกิดจริงๆยิ่งละเอียดเท่าไหร่ การวางรูปมันก็จะวางได้หมดมุม ถ้าเรารูปไม่มีสาระแก่ใจเราแต่ว่าหมดมุมแล้ว ถ้ามาเอะอะอีก ก็ไปดูที่ที่วางอยู่ติดมุมไหนอีกที่เราไม่ทันเห็น อย่างถ้าเราที่เราฝึกมา อย่างเมตตา อัปปมาณญาเนี่ยทานเป็นจาคาแล้วเมตตา เอ๊ะเด็กคนนี้เรา คือมันต้องเห็นภาพนู้นภาพนี้ภาพนี้ภาพนั้น ว่าเราได้เกี่ยวข้องได้เอื้อเฟื้อทั้งนั้น อย่างเด็กคนนี้อ๋อ มันเป็นลูกของพ่อมันพ่อมันเราเคยสอนทำ นะมันก็เกี่ยวข้องมาหาเด็ก นะก็ส่งมาหมดอย่างเงี้ย เพราะเด็กนั้นก็เลย มี บุคลิกท่าทางดีเพราะพ่อแม่เขาใส่เอาทำอบรมลูกลูกเขา หรือหลานเขา เนี่ยก็คือ เราเกี่ยวข้องเขา เราช่วยพ่อแม่เขาว่าอันนี้ วาสนานิสัยมันเลยส่งมาหาลูก ก็เลยเนี่ยก็เหมือนก็เป็น เมตตาอัปปมาณญาก็เกิด คือมองมุมไหนเราก็เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องอันไหนไม่เกี่ยวข้องก็ค่อยมองหรือค่อยๆทำให้เกี่ยวข้องให้หมดจนทั้งจิตตรงนี้มันจะครอบโลกธาตุเพราะเกี่ยวข้องหมดได้ทำหมดได้เป็นเมตตา นะต้องฝึกเอาทีนี้ เนี่ยโดยสังเขปก็เป็นแบบนี้แหละ เอาใครจะซักจะถามอะไรก็ว่ามานะเอา วันนี้ทั้งหมดต้องอยู่ในองค์ภาวนาในการพิจารณา
แล้วหลวงพ่อ ลองทบทวน อัปยากิจ
อัพยากฤตไม่มีการทบทวน นั่นคือความเปรียบเทียบของพระพุทธเจ้า
ที่มันจะมาลง
ไม่มีใครกล้าไปขยายความตรงนั้นหรอก เพราะอัพยากฤตจะเข้ามารับก็คือ แท่นที่จะมารับความเป็นพระอรหันต์แค่นั้นเอง ส่วนรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงก็ลองทำดู
ตรงนี้สภาวะมันจะขึ้นมาเองใช่ไหมครับ
สภาวะมันจะขึ้นมา ตามจินตนาการของแต่ละดวงจิต ซึ่งแต่ละดวงจิตก็แทบจะไม่มีจินตนาการแล้ว ก็จะขึ้นยังไงก็ช่างมันให้มันถึงกันแล้วกัน
ตรงตรงนี้ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ามันมันพูดไม่ได้ใช่ไหมฮะมันของของใครว่าจะขึ้นเมื่อไหร่ยังไง
เออ ยังไง แต่ทุกคนรู้ว่า ความไม่ ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดมันได้หมดสิ้นแล้ว เจ้าของรู้ตัว เพราะมันวืบไปเลยมันหมด พอขันธ์ห้าหมดเจ้าตัวก็เป็นอนัตตาไปแล้ว มันเพราะมันย้อนไปใช้ เมตตาอัปปมาณญาปัจจาคะนั่นเองให้หมดจด
แต่ตอนนี้ฟังหลวงพ่อแล้วมันมันยังเป็นคิดมันยังเป็นจินตนาการอยู่เลย
เออ ต้องทำเองแล้วมันค่อยๆซึมเข้าไป
ครับ
คือมาฟังเราก็เพื่อให้เห็นช่องทางเดิน ส่วนการจะเห็นเป็นจริงเป็นจังเป็นภาวนามยปัญญาต้องปฏิบัติเอง ตรงนี้แหละความศิวิไล
ไม่
ความสุขของธรรม ต้องเกิดจากการปฏิบัติเอง ที่พระพุทธเจ้าบอกให้ใครไม่ได้
อย่างอย่างบางครั้งที่ทำโน่นทำนี่อยู่ทำสวนมั่งอะไรมั่ง
นะ
อยู่ๆมันก็มา ทีหลังก็ออกไป ก็ออกไป รู้สึกว่า เออ นี่มันดี อย่างนี้ใช่ป่ะครับหลวงพ่อหรือยังไม่ใช่
ก็ก็เราก็เออมันดีเนี่ยเราได้เห็นแล้ว
ครับ
แต่ปัญญาเราไม่รอบว่าไอ้ตรงนี้ก็คือข้างนอกว่าง ข้างในว่างไงเห็นไหมล่ะ
อ่า
เนี่ยนอกว่างในว่าง มันต้องออกมาเป็นปัญญา ไม่ใช่ยังดีหรือยังไปจับดีอยู่
จำดีอยู่ก็ไม่ใช่
ให้สรุป
ปล่อย
มันยังไม่ปล่อย
ให้สรุปว่าที่มันมีลักษณะอย่างเงี้ยเพราะเราปล่อยแล้วมันถึงออกมาเป็นอาการ
ไม่ใช่จะไปเป็นลักษณะนี้เพราะข้างนอกว่าง
ข้างนอกว่างอะค่ะ
ข้างนอกเป็นอนัตตา
ค่ะ
ครับ
ข้างในก็ว่างเป็น
ก็ว่างด้วย
ค่ะ
อนัตตา
แต่เราลองไปจับ เออ นี่ดี ก็ ก็ก็ก็ยังจับอยู่
เมื่อข้างในอยู่ ข้างในจับอยู่
<laughs> ชอบ
ให้
ชอบหลีกไปทำ ทำสวนให้เพื่อนข้างๆ เขาไม่ได้ใช้หรอก แต่ว่าเราไปแล้ว เออ รู้สึกว่า มัน มันถึงตรงนี้ได้บ่อย
แต่ที่ตรงนั้นอาจจะสัปปายะสำหรับเรา
ครับ
ก็แค่นั้น เราอาศัย
ครูก็อยู่บ้าน ผมก็หนีไปประมาณสักร้อยกว่าเมตรเนาะ สวนพี่นุช แก แกปลูกพยุงไว้ เพื่อนเป็นอาจารย์ที่รามคำแหงอะ ลูกศิษย์หลวงพ่อถาวรด้วยกัน แต่แกตายแล้วล่ะ ปลูกเสร็จแกก็ตาย <laughs> ก็ไปนั่ง เออ มันดี <laughs> ต้อง ต้องทิ้งตัวนี้ด้วย
เพราะมันต้องเป็นอนัตตา ถ้าดีมันยังเป็นให้ความหมายอยู่
มันมันมันยังจับอยู่
ให้ความหมายว่าดีอยู่
แล้วมันโล่งสบายแล้วก็ยังจับไอ้คำว่าโล่งสบาย
ไม่ต้องเป็นอนัตตา ให้เห็นรูปเป็นอนัตตา นะทุกมิติด้วย แล้วก็ไอ้ตัวใจที่ไปจับรูป ก็เป็นอนัตตาด้วย เริ่มต้นเราฝึกอย่างนี้ เห็นรูปเป็นเห็นรูปเป็นอนัตตาข้างนอกว่าง ข้างนอกเนี่ยรูปทั้งหมดเนี่ยมันผัสสะกับผิวเรา ให้รู้เย็นร้อนอ่อนแข็งตกลงเย็นร้อนอ่อนแข็งก็เป็นอนัตตาไปด้วย สัมผัสที่ผิว ตกลงตัวตนเรา ที่ที่ด้านนอกเนี่ยก็เป็นอนัตตาตามรูป ต่อไป ไอ้ตัวรูปอารมณ์ของรูป เมื่อกระทบมันก็ เป็นเป็นธาตุสี่ คือต้องเทียบธาตุสี่ธาตุสี่ก็เนื้อหนังมังสาเราก็ธาตุสี่มันก็เท่ากันเป็นอนัตตาไปด้วยกันเพราะฉะนั้นกระทบถึงใจ รูป ทั้งหมดมันมันเป็นตัวอารมณ์ที่เกิดใจ ข้างในใจเราถ้ามันยังเป็นก้อนอยู่มันก็จะรู้สึก พอใจไม่พอใจแต่ถ้ากระทบแล้วใจเราเนี่ยมันว่าง รูปข้างนอกมันก็ว่างดูที่มันว่างหรือเปล่า ถ้ามันว่างด้วยกัน มันก็เป็นความเป็นอนัตตา เข้ามาถึงจิตรูปนามจิตเป็นอนัตตา นะพอรูปนามจิตเป็นอนัตตาก็ว่างหมดเหลือซากก็ไปดับขันธ์ห้าอีกทีนึง แล้วก็ต้องฝึกเอาแล้วแต่ถนัดไปทางด้านไหนก็มองแต่เราได้ได้เห็นเส้นทางเดินแล้วว่า ต้องวางรูปนามจิตให้เป็นอนัตตาทั้งหมด ในความเป็นอนัตตา มาพูดก็ไม่ใช่มันต้องเห็นด้วยตาใจ อนัตตาก็อย่างรูปนี่ต้องเห็นทั้งสามมุมสามมิติมุมมอง ว่ามันไม่มีอะไรอยู่จริง
พอกินได้ที่หรือยัง
พอเข้าใจนะ
เพราะ แค่สมมติมันก็รู้สึกโล่งๆว่างๆเราก็แค่รู้แค่ว่ามันโล่งว่างแต่เราก็ไม่ได้ไป ไปชื่นชมยินดีอะไรกับมัน
ก็ก็ไม่หวั่นไหวกับมันถ้าชื่นชมยินดีมันก็จะติดอารมณ์
ก็แค่ แค่ ก็แค่รู้รู้อยู่เฉยๆอะไรประมาณนั้นนะ
ถ้า ก็
แค่รู้ว่าว่ามันว่ามันโล่งแล้ว
ก็ โล่งว่าง
อืม
แสดงว่าข้างในมีข้างนอกไม่มี
เออ แล้ว
ถ้าออกกระทบเป็นธรรมดา คือมันเป็นคำพูดออกมาไม่ได้ แต่จะแต่นี่หลวงพ่อพยายามหาคำพูดสมมุติออกมาเพื่อสื่อสารกัน
คือ
แต่จริงมันว่างว่าง
คือข้างในข้างในข้างนอกมันกลืนกันอยู่
มันกลืนกันใช่
ทีนี้ถ้าพูดออกมามันก็เหมือนแยกแยะเหมือนยังจับยังจับยังจับ
แยก พอพูดปั๊บมันก็
จับ
จับเป็นก้อน แต่ถ้าไม่เอาจับเป็นก้อนมาอธิบายก็จะไม่มีทางสื่อกัน ก็เท่านั้นเอง มันยากตรงนี้แหละ
มันต้องอาศัยสมมุติอยู่ดี
เออพอใส่สมมุติมันก็จับเป็นก้อน
พอพูดออกมาว่ามันก็ไม่ใช่แล้ว
แต่สื่อกันให้เข้าใจ ว่าที่พูดนี่ไม่ใช่นะยืมมาใช้ หลวงตาใช้คำว่ายืมมาใช้
ต้องต้องไปถึงเอง
ต้องฝึกเองไอ้ตรงนี้แหละที่พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าความ ศรีวิไล ของธรรมให้กันไม่ได้ พอสมมุติอธิบายอย่างนี้ได้แค่นั้นเอง แต่ความศรีวิไลของธรรมให้กันไม่ได้
ทุเรียนอร่อยต้องกินเอง
เออ อร่อยยังไงไม่รู้อธิบายไม่ออก
เออจบ
แต่วันนี้ทุเรียนอร่อย ก็คงได้กินแค่นี้แล้วมั้งเพราะมันแทบจะหมดแล้วคือชะนีต้นเก่าประมาณ ห้าสิบหรือร้อยปีไม่รู้ ที่เขาส่งมาเนี่ย
อืม
ไอ้ คือเขาขายก็ได้ราคา หรือว่าไม่ขายอ่ะ ส่งไม่ญาติธรรมกินกัน ก็แบ่งกันไปคนละ สี่ห้าลูก นะสำนักละสี่ห้าลูกแบ่งกัน ก็เรียกว่า ชะนีเม็ดตาย
อ๋อไม่มัน แฟบ
หายากนะต้นเก่าของ ระยองที่มีอยู่ในพื้นเดิม มีเหลือไม่กี่ต้น
รากมันลงลึกแล้วมันหาอาหารที่ยากๆได้
เหรอไม่รู้
กว่าเพื่อนครับคล้ายๆอย่างนั้นครับ
อ๋อมันแก่เฒ่าแต่มันเก่ง
ครับ มันเก่งรากมันเซาะชอนชัยลึก
หาของแปลกๆกินเลย
หาของแปลกๆต้นเด็กๆยังไม่มี
ยังไปไม่ถึง
ยังไม่ไม่ถึง
เนี่ยธรรมะเป็นแบบนี้ แต่ไอ้วรรคสุดท้ายเนี่ย มันอธิบายออกไปตรงๆไม่ได้ เพราะมันไม่เป็นภาษาพูด เพราะฉะนั้นเวลาจะเอามาพูดมาอธิบาย ต้องขอยืม สมมุติมาพูด พอยืมสมมุติมาพูด คนฟังก็จะสื่อกันก็ ถ้าคนฟังใช้ใจรับ ด้วยกันก็จะเข้าใจบ้าง แต่ต้องทำเอง แต่ถ้าคนฟัง ฟังซื่อๆ ฟังเฉยๆ ไม่เข้าใจอะไร ต้องทำเองหมด ต้องทำไม่ได้ถึงจุดนี้ นะ อย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างเมื่อกี้ อร่อยเนี่ย ถ้าไม่กินเอง ก็ไม่รู้มันเป็นยังไง นะ แต่สุดท้ายเนี่ยต้องจบด้วยพระอภิธรรมที่ว่า รูป นาม จิต เจตสิก นิพพาน เนี่ย คือมันมีไม่มีคำอธิบายในตำราที่อธิบายเชื่อมต่อ ไม่มี ต้องค้นเอาเอง ค้นเอาเองแล้วก็เอ๊ะ ไอ้ตัวนั้นมันมีความสำคัญยังไงอยู่ตรงไหน เอาแค่ตรงนามก็หากัน ปวดหัวแล้ว เออ พอเอามาใช้กับ พอใจกับไม่พอใจคือโทสะกับราคะก็ลงตัว พอใช้ถึงจิต จิตก็หากันแทบตาย อ๋อ มาอยู่ที่ตรงจิตตะ นะ ต้องใช้อิทธิบาทสี่ ทำให้เกิดการละการวาง แล้วมาถึงวิ ไอ้เนี่ย เจตสิก ไม่มีคำอธิบายเลย ว่ามาแปลว่าอะไรมาจากไหน ไปค้นดูเลย นั่ง แต่พอดี
หนูจะถามหลวงพ่อว่าเจตสิกแปลว่าอะไรหลวงพ่อตอบละ
เออ เนี่ย หลวงตาเรียกไอ้ผีดิบ <laughs> ใครจะถามอะไร ข้อเนื้อธรรมมีแค่นี้แหละ ต้องปฏิบัติเอง แต่คนที่หมดจดแล้ว เราปฏิบัติถึงระดับนี้ เราก็จะสัมผัสได้ว่าหมดจด ว่าหมดจดแต่แล้วหรือยังไม่รู้ แต่เข้าไปหมดจด นะ เพราะว่าเวลาเขาทำอะไรต่ออะไร จะเห็นความหมดจดเขาเหนือกว่าเรา เขาเหนือกว่าเราเขาแปลว่าเขาหมดจด เรายังมี ยังจดอยู่ไม่หมด ก็ดูแค่นั้นเอง ก็ทำตามไป นะ เราจะต้องหมดจดตาม ดังนั้นตอนนี้การหาประสบการณ์ดีที่สุด เกิดกับ พระรุ่นพี่ กับผู้ปฏิบัติมาก่อน ดูว่า เราอยู่ตรงนี้แล้วจะไปยังไง แต่ต้องเล็งให้ถูกนะ ไปเล็งที่ท่านเป็นมิจฉาทิฏฐิ ท่านก็ดึงเราลงมา บอกไปอย่างนี้สิ ก็เราก็ต้องดูขัดกับเราเมื่อไหร่ เราก็หนี หนี แค่นั้น บางทีท่านก็จะหลงทางเหมือนกัน เพราะมันไม่ง่ายอ่ะ นะเข้าถึงตรงนี้ดังนั้นบารมีที่จะเข้าถึงตรงนี้ได้เนี่ย เมตตาอัปปมาณยะคือต้องมีทานตลอด ทานตัวลงทานเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นทำอะไรไม่เป็นยังภาวนาไม่ได้ทานไปก่อนเลย ทานแม้กระทั่งยังไม่เป็นจาคะก็ยังสร้างบารมีให้ตน ทำทานไปก่อน ไม่มีเสียเลยในทาน หมดไหม นะวันนี้เราก็คงจบอยู่ตรงนี้ นะ ไม่มีใครถามอะไรเลย